หลานม่า นำโดย Billkin พุทธิพงศ์อัศรัตนกุล และรวมถึงนะครับ คุณอุษาเสมคำนะครับ คุณแม่ของเรานั่นเองนะครับเออต้องเรียกว่ามา
อาม่าอาม่า
ไม่เรียกไม่เรียกว่าแม่เรียกว่ามานะครับ รวมถึงนะครับ คุณพงศธรจงวิลาศครับ คุณพัฒน์บุญนิธิพัฒน์นั่นเองนะครับ เชิญครับ เชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจเป็นแฟนกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ครับ เสียงกรี๊ดแบบถล่มทลายสุดๆเลย
และเรามาลุ้นกันนะคะว่าในคืนนี้รางวัลต่างๆของสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสาม จะเป็นของภาพยนตร์เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ
เอาละครับ ในนามของสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาตินะครับ พวกเราขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนในการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องครับ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิกระทรวงวัฒนธรรม พันธมิตรผู้แข็งแกร่งครับอย่าง Content Thailand Thailand Creative Content Agency หรือว่าทักก้านั่นเองนะครับ และก็รวมถึงนะครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั่นเองครับ